ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet แล้วก็จะทำการถอนเงินให้ดูด้วยในคลิปนี้เลยการถอนเงินครั้งนี้นะครับผมจะทำการถอนอยู่ที่จำนวนสองร้อยบาทนะครับเข้าไปที่ Truemoney Wallet ใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ดูในคลิปได้นะด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยการดาวน์โหลดเนี่ยก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เหมือนกันนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เหมือนกันนะสำหรับวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับพอเราทำการสมัครเสร็จก็เปิดแอปขึ้นมานะครับในส่วนของเมนูเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับเริ่มจากด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเนาะที่เราสมัครเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการปิดเสียงเอฟเฟกต์นะครับเสียงเพลงนะครับการใส่รหัสเชิญของเพื่อนเนาะก็คือรหัสแนะนำนั่นเองมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับตัวที่สองนะครับก็จะเป็นคะแนนเหรียญทองของเราที่เราจะใช้ในการแลกเปลี่ยนเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีคะแนนนะครับขั้นต่ำนะครับในการแลกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทสูงสุดที่สี่ร้อยนะสามล้านห้าแสนคะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะสำหรับ Truemoney Wallet นะครับการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะแลกได้สองช่องทางนะก็จะมี Truemoney Wallet แล้วก็ PayPal สำหรับคนที่ยังไม่เคยแลกเลยนะครับก็ทำคะแนนให้ครบก่อนนะถ้าครบแล้วเนี่ยก็แลกได้เลยนะครับไม่ต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนการแลกนะตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินสองร้อยสิบสองบาทนะครับก็จะแลกไปรายการสองร้อยเลยแล้วกันนะกดเข้าไปที่รายการนะครับข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่งถึงสี่ ข้อเนี่ยทำการอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับแล้วก็กดเห็นด้วยนะพอเรากดเข้ามานะครับในการแลกเงินรางวัลนะครับ Truemoney Wallet เนี่ยเขาจะมีให้เรากรอกข้อมูลในการรับเงินนะครับทั้งหมดสามช่องนะช่องที่หนึ่งนะครับกรุณาใส่ชื่อเต็มของคุณนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่ชื่อตามบัญชี Wallet ของเราเลยชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับเป็นภาษาไทยได้นะถ้าคุณจะใส่ตามภาษาตามภาษาในส่วนของบัญชี Wallet ของเราที่เราตั้งไว้เนี่ยถ้าเราตั้งเป็นภาษาอังกฤษก็ใส่ได้เลยนะครับตามบัญชีของเรานะและก็ป้อนรหัสบัญชี Truemoney Wallet ก็คือเบอร์ Wallet ที่เราตั้งไว้หรือว่าเราใช้สมัครแล้วก็กรอกลงได้เลยนะครับเพียงแค่นี้ก็สามารถรับเงินได้แล้วนะโอเคนะครับผมได้ทำการกดแลกเงินเรียบร้อยนะจำนวนสองร้อย Truemoney Wallet นะครับการใช้จ่ายนะครับ เจ็ดแสน คะแนนเอ้ยเจ็ดล้านเหรียญคะแนนเนาะทำการแลกในวันที่สองเดือนสิบเอ็ดนะครับสถานะเนี่ยก็ขึ้นกำลังรอดำเนินการนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินการตรวจสอบเนี่ยจะใช้เวลาห้าวันทำการนะครับไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดข้าราชการแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะก็จะเป็นจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับยอดเงินเนี่ยก็จะเข้าไม่เกินสัปดาห์หน้านะรอเงินเข้านะครับสำหรับเงินที่ถอนไปนะครับถ้าได้รับแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับรูปคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนนะครับในการทำรายได้หรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนรับคะแนนเพิ่มเติม การเชิญชวนตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมด้วยนะครับเป็นการจัดอันดับนะครับผมการเชิญเพื่อนมากที่สุดนะมีเงินรางวัลรวมอยู่ที่หกร้อยดอลลาร์นะครับกิจกรรมนี้นะครับก็จะใช้ทั้งหมดนะครับสามสิบวันทำการเนาะในการทำกิจกรรมนะครับถ้าสิ้นสุดเวลาตามที่เขากำหนดแล้วเนี่ยก็จะรอรับประกาศผลได้เลยนะครับว่าใครติดอันดับไหนได้รับเงินรางวัลเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะคลิกที่นี่เพื่อส่งคำเชิญนะครับเราก็กดเข้ามานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูลเนื้อหานะครับในการแนะนำของเราเราสามารถกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นำไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำต่อได้เลยนะครับเรามาดูในส่วนของกิจกรรมนะครับกดมาที่กดนะกิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะแจกทั้งหมดสามสิบอันดับแรกนะครับที่สามารถครองอันดับได้นะในระยะเวลาสามสิบวันนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบดอลลาร์เลยนะครับเรียงลงไปตามลำดับนะเราก็มากดดูตรงเพื่อนของเราได้เนาะตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะว่าเพื่อนที่เขาทำไปเนี่ยเขาติดอันดับเนี่ยเขาเชิญเพื่อนไปกี่คนแล้วนะครับเราก็สามารถมาตรวจสอบรายชื่อตรงนี้ได้นะว่าเขาติดอันดับกี่คนแล้วนะครับประมาณนี้เลยก็คือเราจะต้องแนะนำเพื่อนให้ติดอันดับหนึ่งถึงสามสิบคนนะถึงจะมีสิทธิ์รับรางวัลนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีรูปโปรไฟล์นะครับที่เป็นรูปคนอยู่นะอันนี้คือการกดเข้ามานะครับมาดูรายละเอียดที่เราแนะนำเพื่อนได้นะว่าเราแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนนะครับแล้วก็ได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับสามารถมาดูได้เลยส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีกล่องนะครับที่เราสามารถกดรับเหรียญทองฟรีได้ทุกๆสามชั่วโมงนะก็มากดรับตรงนี้เพิ่มได้เลยนะครับต่อไปนะครับรูปกล่องของขวัญเนาะตรงนี้จะเป็นศูนย์โบนัสนะครับในการทำภารกิจนะก็จะมีการเช็คอินรายวัน หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับแล้วก็เป็นภารกิจงานประจำที่เราสามารถเข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มได้เลยนะครับต่อไปนะครับมันจะมีโหมดในการเล่นเกมเนาะโหมดท้าทายและก็โหมดการแข่งขันนะครับอันนี้เราสามารถเลือกโหมดในการเล่นได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเกมนะที่เราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ในการทำภารกิจเนาะแล้วก็กดเข้าไปทำได้นะครับการเล่นเกมนะครับก็กดไปที่ระดับหนึ่งนะครับกดเข้าไปเลยสำหรับระดับหนึ่งเนี่ยก็กดเลือกเลยนะครับนี่ครับเลือกรูปในส่วนของรูปเนี่ยให้เราเลือกสามรูปขึ้นไปเนาะนะครับเก็บสะสมนะครับอย่าให้มันเต็มหลอดด้านล่างเนาะถ้าเต็มหลอดเนี่ยมันก็จะจบเกมนะครับให้เราเริ่มเล่นใหม่พอเราเล่นผ่านระดับหนึ่งเราก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองห้าร้อยเหรียญนะครับกดรับเหรียญไปเลยอันนี้ก็เป็นระดับสองนะครับได้รับ หนึ่งพัน เหรียญทองเนาะวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับให้เรากดรูปผลไม้ที่เหมือนกันสามรูปนะกดเรียงไปแบบนี้ได้เลยนะครับก็ให้เราดูด้วยว่าการกดรูปต่อไปเนี่ยมันจะเพิ่มช่องขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเราต่อไม่ตรงเนาะนะครับสามรูปกดเข้าไปนะครับมานี้การเล่นก็ไม่ยากนะครับแต่ระดับเกมเนี่ยมันก็จะเริ่มยากขึ้นไปตามลำดับนะตัวเกมมีความยากง่ายตามลำดับเลเวลเนาะก็กดเล่นไปเรื่อยๆครับยิ่งถ้าเราเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคะแนนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะนะครับตามลำดับนะครับนี่ครับมันเริ่มเตือนเราแล้วว่าช่องมันไม่พอนะถ้าแบบนี้คือเราจะต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับแต่ถ้าเราอยากเล่นด่านเดิมระดับเดิมเนี่ยก็คือจะต้องอก กดดูคลิปวิดีโอโฆษณาก่อนนะครับโดยการกดฟื้นคืนชีพนะครับเพื่อที่จะเริ่มเล่นใหม่นะครับก็คือด่านเดิมนั่นแหละนะครับตรงนี้เลยแต่ถ้าใช้ หนึ่งพัน เหรียญทองเพื่อที่จะทำการคืนชีพเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองของเราเนาะเสียไป หนึ่งพัน เพื่อที่จะกลับมาเล่นใหม่อันนี้ไม่คุ้มนะแต่ถ้าเรากดเล่นใหม่เลยเนี่ยมันก็จะเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับแบบนี้นะนี่ลองเล่นดูนะครับอันนี้คือตัวเกมในการเล่นประมาณนี้นะครับก็ลองเล่นดูได้นะครับระดับเกมเนี่ยมันก็จะมียากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คะแนนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับเนาะสูงสุดนะครับตอนนี้ระดับแปดเนี่ยหนึ่งล้านเหรียญทองนะครับแต่ว่ากว่าที่เราจะถึงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากตามระดับเลเวลนะในการเล่นนะครับใครเล่นถึงระดับแปดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างได้เลยนะครับต่อไปเป็นโหมดการแข่งขันนะครับโหมดการแข่งขันเนี่ยก็จะเริ่มจากจุดที่หนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับแล้วก็มาเล่นได้นะวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลยนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะกดตามรูปนะครับให้ครบสามอันนะครับมันก็จะเริ่มระดับไปเรื่อยๆนะในการเล่นประมาณนี้นะครับท้าทายระดับสองนะครับก็คือผ่านด่านสูงสุดนะครับประมาณนี้เลยในการเล่นเนาะลองเล่นดูนะครับไม่ได้เล่นยากนะถ้าเราอยากมีคะแนนเพิ่มเติมเนี่ยก็คือจะต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการทำคะแนนเพื่อที่จะให้มีคะแนนเพิ่มขึ้นในการแลกเปลี่ยนนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยอดเงินที่ถอนไปเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปแจ้งอีกรอบหนึ่งถ้าได้รับเงินเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ